สวัสดีครับพบกับผมเฟอร์นันโดต่อตั้งเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ เมนูที่จะนำเสนอคือแกงเลียงซี่โครงหมูผักรวมครับ ไปทำกันเลยครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ เมนูที่เราจะทำคือแกงเลียงนะครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องก่อน พริกไทยลงไปก่อนครับ ใช้พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะครับ ตำพริกไทยให้ละเอียดก่อนนะครับ ต่อด้วยกระชายครับ พริกขี้หนูครับ กุ้งแห้งครับ หอมแดงครับ แล้วก็กะปิ เครื่องแกงเลียงเราเรียบร้อย วันนี้เราทำเมนูแกงเลียงซี่โครงหมูผักรวมครับ เติมน้ำใส่หม้อครับ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงครับ ใส่เครื่องแกงเลียงครับ รอน้ำเดือดครับ น้ำเดือด ใส่หมูลงไปครับ ซี่โครงหมู ซี่โครงเราสุกแล้วครับใส่ฟักทองครับข้าวโพดอ่อน น้ำเต้าอ่อนครับ ใส่บวบลงไปครับ ผักที่สุกง่ายๆใส่ทีหลัง ใส่เห็ดครับ ดอกกวางตุ้งครับ ชิมครับ รสชาติเอาที่ถูกใจถูกปากถูกลิ้นของคนกินนะครับ เมื่อปรุงรสเสร็จแล้ว ตบท้ายด้วยใบแมงลักครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเลียง ซี่โครงหมูผักรวม แกงเลียงซี่โครงหมูผักรวมเสร็จแล้วครับ น่าทานไหมครับทำได้ง่ายๆ วัตถุดิบก็หาได้ในตลาดใกล้บ้านครับ ขอบคุณทุกท่านทุกวิวที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง กินข้าวอร่อยๆนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ